you mm -hmm. thank mm -hmm. you คือทอดดีคือทอดเต้าคูมิหลังฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าผููเพิินเทศนาฟังเสียงจ่าเออสั่งมา ชวนให้หวนคิดผู้กระทำเจ้ากา,าสนาศธาดีอุนนอ,โอ,โอ,โอโคนฟัง น้องเอื้อฟังไหลอันมาแล้วฟังไหลยายแนอย่าวเบาเบื่อเบื่อให้เห็นบอนแจ้งคาแลงเว้าสู่ฟังเอาประวัติพ่อสังเกตตั้งใจขังก่อนมาบวดเป็นทรงลงสีดีเป็นเสียงลำบลองเย้าอีสานทีเ่เรียกซื้อสานแต่เข้ากี่เด็กชายลวนน้อคุณพอ น้ำสคุณยอดหอพ่อแม่แผ่ป่านแก้วเด็กชายนุน่นหรือนายสมภพยอดหอเกิดจากดินกินกางหยาลูกเชาวนาบ้านป่าที่บ้านแพต่ตำบนแพร่อำเภอคำตากาเทหาห่อนดอกบนนอนนอนเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ปีสองพันสีร้อยเก้าสิบสองเด้อพี่น้องแดนพินนสะคนเป็นคนดีลูกพอจูแม่สอนว่านอนสอนในในหัวใจอยากโแทนพระคุณให้สองเผื่อพ่อเลดแม่ตัดสินใจแม่แล้วถึงไหลบ้านเก่าหลังบรรพชาเป็นสามเน้นเมื่อครั้งทรั้งแดนพินลินอุบล อยู่บ่ดนล่าซึกขาตาวคืนมาบานซอยทำงานที่ทำได้ตามนิสัยคนบ้านป่าตามระสาพื้นบ้านจนได้ไงมามีนิสัยชอบคนควา้าสิ่งใหม่ๆในชีวิตคิดไปตามแนวทางคิดไปหลายแนวทางระวังไว้ค้านองงลุ่น งามมีบุญนั่นบ้านตามสถานบ้านต่างๆถึ้นชบไ้่ได้คาจลางตำแทแต่สีนี้เรื่องภาคหนังจังซี่ะกะบอกคอยคือกันแถวเมืองเล่าแดนทมินตะแมนไปมาแล้วเป็นโคศกเสียงแก้วย้มมีงันกับเคยทานประสบกันมีรอดด้านแถวเขานั้นผ่านมา อยากเหตแท่นให้ก้าวหน้าจึงเฝ้าเล็งแสวงหาวันเวลามีความหมายให้ใย,ยงามน้ำกาตัดสินใจนีหน้าหาทำงนานตั้งประเทศเกิดเหตุขึ้นเฉพาะหน้าม,มีหลายเรื่องที่ซอยทำเพราะรักความเป็นรรมยั่งถูกจับอีกซ้ำเคยติดบุกตั้งหลายครา หาสาตนเป็นผู้น้ำซอยหาทางแก่แนวเป็นคนมยอย่อมแพ้เห็นคนไทยถูกรลังแก่มอถือฟองกุ้มท้องสิทุกขุกังคนไทยใด้่เพิ่งหาหลายประเทศน้อแม่ป้าได้ห่อนทำคันคิดไปนับถืออิสลาากับแม่นลลยที่ได้ศึกษาไปในความหูหูปัญหาในหลายอย่าง ได้เห็นพ่วมแตกต่างเพื่อน้ำเอาแกนแพหมาเอาสู่ฟังออกจากนั่นไปต่อตั้งนับถือคิดอีกกลายปีได้ไปเห็นประเทศนี้ต่างเมืองหลายเอื่องประสบการณ์อันต่อเนื่องกับเมืองใหยแดนกิน อินสยามบ้านเกิดเอาหันมาเก่าศาสตร์พุทโธโง่มาเป็นแม่เท่าเอาพระพุทธเป็นแกนหลักปักใจตรงลงคมุมจิตม้อกายถวายเมือสลัดกลางเกงเสือกุนหัวเตียมตั้งท่าอมท่าเหลืองสมราค่าด้วยศรัทธาตั้งมัน่นทันนาเขาวัดว่าทุกวันคุ้นจะตั้งนาเพี้ยนทำปฏิบัติ พุตเองให้เช่งคัดคัดให้มีคว่ำหอมย่อมถวายกายเนื้อบวดเป็นสงดำรงต่อโดยท่านพระรูภาวนาะปัญญาพร้อมท่านพอเป็นพระอุปชาชบวดให้มีคุณล้นใหญ่โตนำชายาโชติปัญโยจังแม่นโกบงบอกถวายนาวัดเนินพนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองคา จินไมใ้ใจไว้เป็นพระสงฆ์ออกผู้ดงใจใไก้ทั้งพระไต่กับขานจนเกิดความช้ำน,น้ำทั้งแตกฉานเอามาฐานกาวาให้เข้าใดแม่นน้ำฟังวังในไหน,ไหน อุยนอกคนฟังเออ